Look at me, look at you, 누가 더 아플까 you smile. 누가 you are 두 눈에 피눈물 흐르게 된다면 so
คือวันนี้นะครับเป็นวันสอบปลายภาควันแรกของพี่นะครับ ก็รู้สึกว่าจะสอบหนักหนามากเลยนะครับ วันนี้วันนี้น่าจะเลิกประมาณสามโมงสามโมงครึ่งนะ เพราะว่าตอนแรกที่ดูไว้ไอ ชีวะมันคาบสุดท้ายบอกว่าสักพักดูไปดูมาเอ้านี่มีฟิสิกส์ด้วย <laughs> เยี่ยมไปเลยแม่งสอบยันเย็นเลยทีนี้ ก็เดี๋ยวสอบเสร็จก็จะปิดเทอมนะครับ ปิดเทอมสิบห้าวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็จะเริ่มออกทริปแล้วนะครับ ไงทุกคนดีใจไหม <laughs> เห็นพี่ออกทริปสักทีนานๆก็จะออกทีนะครับไม่ใช่แบบจะออกทุกวันนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะขี่รถอยู่แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนนะอ่าก็วันนี้ก็จะเป็นแนวเดิมนะครับ เป็น vlog บวกกับบิ๊กไบค์นะครับอืมโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันเลยดีกว่าไปครับ รถยัง <laughs> ไม่ได้ล้างเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เอาผ้าออกดีกว่า เดี๋ยวมันจะดูเอ่อดูรกไปนะ บอกหกศูนย์เนี่ยต้อง ใช้แรงใจแรงอืม แล้วขอวอร์มเครื่องสักพักนะครับ ตามสไตล์เดิม ตื่นเช้ามาอากาศเย็นก็ต้องวอร์มเครื่องใช่ไหม อ่า โอ้วันนี้มันหนาวเลย เออขนลุก ไม่ไหวแล้วว่ะวันหลังต้องใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วแหละ มันหนาวหนาวขนลุกเลยอ่ะ โอ้ยผมเห็น ไบเกอร์คนหนึ่งก็ใส่เสื้อกันหนาวคลุมโห มันดูผม <laughs> กางเกงขาสั้น ไม่แขนยาวไม่ได้ใส่ <laughs> หนาวหนาวขนลุกเลยเนี่ย ขนลุก ไปเรียกซื้อ เออบรรยากาศตอนเช้าก็ดีนะเนี่ยเห็นวิวภูเขาทุ่งนาโอ้ รับลมไอเย็นอืม ปึ๊บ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 เอิบเอิบเอิบ ลม เดี๋ยวสรุปในวันนี้ก็เอ่อคงห่างหายไปได้กับการซื้อปากกานะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้ซื้อปากกานะวันนี้เราจะซื้อ ดินสอสองบีนะจ๊ะ <laughs> ก็แวะร้านเดิมนะ กูซื้อจนเขาจะเป็นสปอนเซอร์กูแล้วแหละ สอง B สอง B ไหนว่า E E หก B ห้า B สี่ B สอง H นี่ไง อืม อืม ได้ของครบละ เช้านี้หมดไป สามสิบบาทสำหรับดินสอ กราข้อสอบ ปากกาเขียนชื่อยังลบเอาไว้ลบเวลาผิด ลบเหล่าอะไรยืมเพื่อน โอ้ไฟแดง เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ปลาปลาปลา ไม่เข็ด อ่าพูดไหม
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เออผมชื่อสไปซ์ครับเออ
มาทำอะไรที่นี่ครับ
เออวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมป่าดิบชื้นนะ เออตรงนี้นะก็จะเป็นเอ่อต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเวลาเออสมมติวันนี้วันเราสอบไงเราก็จะมาขอพรที่นี่นะ เออ
พรอะไรครับพรที่ไว้ทาหน้าเหรอครับ
พออะไรวะ ใครว่างๆก็ตัดเอาไปทำต้นคริสต์มาสได้นะครับ
เดี๋ยวไม่ได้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 
ต้องตัดตัดได้ตัดได้ตัดได้
จัดได้แต่พันลมจะมา
เอาไม่เคยเคยเห็นโรงเรียนเราที่มีต้นมะม่วงเราไปสอยมะม่วงอ่ะ
อ๋อ
เออนี่ต้นไม้ก็ตัดได้นะครับเออเออคุณจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับเออจะเป็นเออ เขาเรียกอะไรนะ
ป้ายอาเซียน
ไม่ใช่ไปอาเซียนดิ
อะไรวะ
มันจะเป็นเออเขาเรียกอะไรเออเมืองหลวงเออเมืองหลวงเมืองหลวงของแต่ละเมืองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเออของบลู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 ไนอ่าใช่อ่าบรูไนเอาก็จะมีแบบเออมันจะมีเงี้ยประมาณสิบสิบอันนะเว้ยเนี่ย
อ๋อ บรูไน
ถ้าคุณมองไปรอบๆนะมันจะตั้งอยู่ตามจุดต่างๆนะ
อ่า ใช่แต่มันก็ ก็ดูสภาพเอาเองกัน
เออแล้วก็จะมีเออเขาจะทำอะไรนะเขาเขาเรียกอะไรนะ
สนามหญ้า
ไม่ใช่เนี่ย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 มันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นรูปสัตว์นะครับสัตว์ต่างๆใช่ไหมอ่า
สัตว์
สัตว์สัตว์เออไอสัตว์ <laughs> เออต่อไปที่ผมจะพามาคุณผู้ชมมาชมนะครับก็จะเป็นเออเออไอ เขาเรียกอะไรนะเออ
อะไรดี เครื่องเล่นมหาสนุก
เครื่องเล่นมหาสมุทรนะครับ
ไหนลองสาธิตให้ดูหน่อยครับ
เออผมจะสาธิตให้ดูนะ
สาธิตวิธีการเล่นที่ถูกหน่อยครับ
All fucking
<laughs> คุณชิวนะ
มันสนุกไอ้เหี้ย แล้วต่อไปนะต่อไปนะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ก็คล้ายๆที่อันนั้นแหละแต่มันเล่นได้สองคนแหละเออ
ก็คล้ายๆนะคล้ายเหมือนกันนะครับแต่อันนี้มันจะเล่นอีกแบบหนึ่งนะ
อืมอ่ะ
เออเอาขาเหยียบนะฮะคุณดูคนดูคนต้องเหยียบนะครับตรงนี้คือนี้ก็จะเออเขาเรียกว่าอะไรวะมันมันหลายปีแล้วเนาะอาจจะมีทรุดโทรมกันบ้างนะครับเวลาเล่นก็เล่นอย่างนี้นะ
ใช่
ต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อหินนะหินแกรนิตนะครับที่สั่งมาจากเอ่อออสเตรเลียนะครับตอนนี้ วันนี้คือเราเราไม่มีคอนเทนต์ใช่ไหมเรามาทำอะไรกัน
ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์
เออเราไม่มีคอนเทนต์
ไม่มีเหี้ยเลย
ไม่มีคอนเทนต์
สอบเสร็จคือสมองโล่ง
ใช่คือตอนนี้ผมก็สมองโล่งนะครับผมก็เลยมาเออเดินเล่นในสวนนะแล้วก็มาเออเผื่อคุณผู้ชมอยากเห็นสวนโรงเรียนเนี่ยก็เลยมาพามาเดินเล่นหน่อยเออ
ทำอะไรกัน
ก็คำพูดคำจาอะไรที่ดูไม่ดีแล้วก็ทิ้งๆกันไปนะ <laughs> ซึ่งน่าจะไม่ดีแหละ โอเคบ๊ายบาย
ก็โดนพ่อมึงด่าด้วย
เออโดนพ่อกูด่า
ไกลขนาดนั้นแล้ว นี่ อันนี้นะวันนี้ฝนไม่ตกฝนตกกูได้เดินออก โดนแหละ
แล้วฝนตกมึงเดินออกอยู่แล้วบู้เลย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูทำไงไม่กล่าวไม่กล่าวพ่อมึงวันนั้นไม่ตบไข่แทบแตก
วางไว้ตรงหน้าไปไง บอกมันไว้ตรงชิวอ่ะ
มันจะชิว
เอ้ยมึงลองจับถังนี่นั่งเหมือนแบบเออ เออมึงไงมึงว่า
สภาพดิกระเป๋าไม่เหมือนน้องจิตเลยเนี่ย เอานะครับรถนี้น้องจิตชัดๆ
อ่า อึ๊บ
โอเค
ไอ้จุไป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  เออพอมึงโจรโจรโจร ไอ้นี่โจร ไม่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  เออ โอ้ เออเข็นไม่ตามช่องจะโดนยามด่าไปเนี่ย เนี่ยพอแล้วพอแล้วขึ้นมา ขึ้นมา เนี่ย
ถ้าไม่ยอมอ่ะ
จะไม่ยอม เอ้า งั้นกระเป๋ากูมาไหมอ่ะ
มันให้เอามา บอกให้มา
แล้วมันกลับอ่ะ
ยังมั้งไม่รู้
ฮะ มันกลับยัง
ไม่รู้มันให้เอามานะ
Okay, G Wiz got it. Hey yo, Pluto, you going brazen? Oh yeah, Berkey, this the one right here.